นี่คือแผนผังนะคะของวัดป่าไตรวิเวกนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะถือว่าเป็นอุทยานการศึกษาในวัดประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะนี่คือแผนที่โดยสังเขปของวัดป่าไตรวิเวก นี่คือวัดป่าไตรวิเวกนะคะหมาเยอะมากเลยนะคะเนาะนะคะเป็นจุดๆเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์หมายเลขหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนหมายเลขหนึ่งคือพระอุโบสถนั่นก็คือพระอุโบสถนั่นเองนะคะสองนะคะสามก็คือศาลาปฏิบัติธรรมนะคะสี่นะคะอนุสรณ์สถานห้าพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สามนะคะหกนะคะกุฏิอนุสรณ์หลวงปู่สามอกินจโนเจ็ดพระพุทธสิริไสยญาตินะคะ แปดกุฏิเจ้าอาวาสนะคะเก้านะคะห้องน้ำสุขาสิบสระน้ำนะคะสิบเอ็ดพื้นที่ปลูกต้นไม้นะคะสิบสองเมรุนะคะสิบสามศาลาบำเพ็ญบุญนะคะสิบสี่ห้องสมุดนะคะสิบห้าศาลาครัวสิบหกกุฏิพระสิบเจ็ดหอระฆังสิบแปดเรือนแม่ชีนะคะวัดป่าไตรวิเวกนี้มีเนื้อที่สิบเจ็ดไร่กับสองงานนั่นเองนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ แผนผังโดยสังเขปของวัดป่าไตรวิเวกนะคะนี่ก็คือบริบทโดยรวมของวัดป่าไตรวิเวกนะคะที่เรามาวันนี้นะคะเพื่อที่เราจะมาศึกษาชีวประวัตินะคะขององค์หลวงปู่สามอกินจโนนะคะนี่ก็คืออนุสรณ์สถานหลวงปู่สามอกินจโนนั่นเองนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะว่า ท่านรูปนี้เป็นใครอย่างไรแบบไหนนะคะแล้วก็เหรียญของท่านก็ถือว่ามีมูลค่าแล้วก็เป็นที่หากันของศิษยานุศิษย์และท่านถือว่าเป็นพระสงฆ์นะคะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสายธรรมยุทธกรรมฐานนะคะและเป็นที่รู้จักนะคะว่าเป็นพระเถราจารย์สายกรรมฐานของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะที่นี่คือวัดป่าไตรวิเวกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะชมนะคะบรรยากาศของอาองค์ พิพิธภัณฑ์นะคะท่านผู้ชม